ทางให้มือไหน
โอเค นอนเปลสบายไหมครับ
ไม่เกี่ยงเร็ว
เร็วๆไม่ได้เดี๋ยวมันจะตก
นิดเดียวแม่
อันนี้เดียวพอเหรอ
ไม่ต้องจับ
เอาแม่จับก็ได้อะ
มันจะเสียแม่
<laughs>
ไม่คอยรัง
ทำเมอร์ยิ้มหน่อย อ้าวมองไม่เห็นทำเมอร์เลยจี้ จ้าก่อน จ้าเอ๋ <laughs> มองไม่เห็นทำเมอร์เลยทำเมอร์ไปไหนอ่ะ จ้าเอ๋
นี่ไง
<laughs> ทำเมอร์อยู่ไหน
เกียงวันนี้ครับ
อันนี้ใครทำเมอร์หรือมิเชล
มือเอง
เมอร์เอง
มิเชล
มิเชลไปไหน
นี่ไงมิเชล นี่ไงนี่ฮัมเมอร์มิเชลไปวัด
ครับ
มิเชลไปวัดตรงไหนแม่
วัดบ้านเราไง
วัด
วัดบ้านดอนกลาง
บ้านพี่ไปด้วยมิกไม่รอมิกไปรอฮัมเมอร์ด้วย มิกไปโรงเรียนมิกไปโรงเรียนมิกไปอ่านหนังสือ
ไปโรงเรียนไม่ได้โรงเรียนปิดโควิด
โรงเรียนมันก็ปิด
ครับ
โรงเรียนมันก็ปิดไม่ยอมไม่ได้ไปโรงเรียนมันไม่ได้ไป
ทำเมื่อมานอนเปเหรอ
ไปแล้วไปไอ้เพื่อน
Elephant
ไอ้เพื่อน
ทำเมื่อกอด elephant นะ
ไอ้เพื่อนนะไอ้เพื่อนนู้นน่ะ
อ่ะ elephant ทำเมื่ออยู่นี่ elephant นอนด้วยเร็ว
อ่ะฮะ
elephant นอนด้วยนะ elephant ง่วงนอนแล้ว ใครซื้อ elephant ให้ทำเมอร์
แม่ครับ
ครับผมทำเมอร์ดูอะไรครับ
แม่เอาไอ้เช่เชอริ่งไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่สดิ้ง
เอา
สดิ้งอยู่นาตาพรนุ่น
จะมา เอาโบวิ่งเยอะจังเลยอ่ะ
ครับ
เอาโบไปลองเลยด้วยอ่ะ
ทำเมอร์เล่นอะไรอยู่ครับ
ยินสามครับ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
ไอ้ดิเฟน
โอเค
แม่ไอ้ดิเฟนเข้าไปแล้ว
ทำเมอร์จะเก็บเหรอเอาเปิดให้ดูหน่อยสิมันเล่นยังไงอ่ะ
เข้าไป เปิดไม่ ได้
ทำไมอ่ะ
มาฉีดนะ ยังมาฉีดใส่มือ สาวมาฉีดใส่มือ สาวมาฉีดใส่มือครับแม่
ครับผม
สาวมาฉีดใส่มือครับ
ทำเมอร์เก็บได้ไหม
กินมันได้ครับ
ค่อยๆเก็บครับแต่เมื่อก็ทำได้ครับ
ครับ พี่มันจะทำมันได้ครับ
ครับ
เปิดออก ปิด โอเค ร้อยร้อย แล้วก็เลยตัก แม่ใส่ไหม
ค่อยๆค่อยๆยัดเข้าไปครับ
เอ๊ะ
ได้ไหมลูก
ไม่ได้ ได้
โอ้เก่งมากเลยทำเมอร์เก่งครับ
กูไม่ตายอ่ะ กูมันจะตาย
เดี๋ยว elephant จะตายเหรอ
มันเข้าไม่ได้อ่ะ
ไหนแม่ดูสิ
มันเข้าไม่ได้
ไหนแม่ช่วยมา
ไม่ช่วยเมื่อไหร่
ครับ
แม่ อันนี้ใช่ที่นิ่งอยู่อันนี้แม่มันไม่ใช่แม่เหรอ แม่มันอยู่ไกลๆอ่ะ
เสร็จแล้ว
ยังไม่อยู่ไกลๆอ่ะ
โอเค
แม่ว่าจะไปไกลๆเนี่ยมันคลายเร็วจังเลยไปเอาโบมาลองมือด้วยอ่ะ แม่เอาสาง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ครับผม
น้องมาค่ะไม่ซื้อตรงนี้ครับซื้อฟรีเซเว่นครับ
เรามาซื้อของเล่นมาจากที่ไหนครับ
เซเว่นตรงนี้ครับ
ครับผมไปกับใครครับ
ไปตรงนี้ครับ
นั่นล่ะมันอยู่ตรงไหนเซเว่นน่ะ
ตรงนี้ครับ
ไม่ใช่มันอยู่ตลาด
ไม่ใช่อยู่ตลาดอยู่ตรงนี้อยู่บ้านไปยง
เอายันปะนงเหรอโอเค
เอาไปเก็บไปขาย ไปขายอีกปะ
เอาวางไว้ตรงนั้นเหรอ
ไอ้เพื่อนน่ะ แม่คะ แม่ไม่มีไอ้เพื่อนน่ะไอ้เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงนู้นไงนี่ไง
โอ้โหได้จริง ว้าว ไอ้พี่ก็จะสิ
ทามเมอร์แกะ elephant ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับมันเล่นยังไงอ่ะ
ไม่ได้นะ
เล่นยังไงนะแม่น้องไม่เคยเห็นเลย เปิดได้แล้วเปิดยังไงนะ
ตรงนี้
โอ้โหเสียงดังเลย elephant ทามเมอร์
มันเดินได้
มันเดินได้ด้วยเหรอ
มีขาสองตัว
ใช่เหรอ
แม่จมูก
โอ้โหเดินใหญ่เลยทามเมอร์
เอาแม่ไปเดี๋ยวมันจะชน
ครับ
เดี๋ยวมาหาแม่เลย เก็บกันมาหั่นบด
โอเค รีวิวของเล่นเสร็จแล้วนะครับ
ไม่ใส่ไม่ได้อ่ะ
ค่อยๆใส่แม่สอนแล้ว
โอ้ยใส่ไม่ได้
เอาปีกมันลงด้วยเอาหูมันอะ
หูมันลงด้วย
ใช่เอาหูพับลงได้ไงเก็บได้แล้วเก่งมากครับ
แม่อันนี้ปิดด้วย
ครับผม
เอาฝาปิดด้วย
ครับผม
เอานี่ยัดด้วย
ครับ
ไงเสร็จแล้ว ไงเสร็จแล้ว
เยี่ยมมาก
เอาไปขาย
เอาไปขายทำไม เอาไว้ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้มันจะมองเห็น แม่มันนี้ไป
ไปไหน
มาหาลูกกันไปมาหาลูกกับลูกกัน
ทำมายิ้มด้วย แชะ อันนี้ทางนี้ แชะ
แม่ช้างอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยไม่เห็นเลยทามเมอร์ไปหาสิอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่ อยู่ตรงไหนเนี่ย
หาสิหาสิ โอ้โห
เจอแล้วเจอได้เลย
elephant เจอแล้ว
เจอแล้ว
ทามเมอร์ทำอะไรอีก ถ่ายรูปคู่กับ elephant เหรอ
แม่เชี่ยมันกินยาดู กินหอม กินกล้วย
อร่อยไหม
อะไรครับ
ทามเมอร์
แม่มือเปิดได้อยู่นะ
ลองเปิดดูสิ อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยมันมาหาแม่น้องแล้วอ่ะแม่น้องกลัวทามเมอร์
ไม่กลัว ไปตั้งขอบปอเอ้าแม่มาเจอเสามาเจอชนเสา
แม่กลัว แล้วเรามาช่วยมันแล้ว
มาเจอแม่เลย
จะชนเสาแล้ว
มาเจอแม่เลย
ว้ายไม่เอาไม่เอาแม่กลัวแล้ว
ยังไม่ทำอะไรเลย
มานี่เร็วมานี่เร็ว elephant มานี่เร็ว เมื่อมันจะตกแล้วช่วยมันหน่อย
มันอยู่ตรงนี้
มันขึ้นมาแล้วเราตามแม่น้องมาแล้วทามเมอร์
เอาเก็บ ไม่กลัวแม่น้องกลัว
ครับ
ไม่กลัว
ปิดยังไงโอเคเยี่ยมมากเลย เก็บแล้ว ไม่เจออะไร
เจอช้างไอ้ญี่ปุ่น ไอ้ญี่ปุ่น
ไม่ใช่ animal สวนสัตว์ elephant ครับ
ไอ้ที่เพื่อนช้างตรงนี้อยู่ตรงนี้
ทามเมอร์เอามาซ่อนเหรอ
อะไร
ทามเมอร์เอา elephant มาซ่อนเหรอ
มันชอบสวนหญ้าน่ะ
ครับ
มันไม่ชอบตรงไหน
ไปซ่อนใหม่นะ ซ่อนตรงไหนดี
เสียงอะไรแม่น่ะ
เสียงรถไง
เสียงรถพยาบาลใช่ไหม
รถพยาบาล
รถพยาบาลใช่ไหม ชอบตรงไหนดีชอบตรงไหนดี ตรงนี้แม่ที่เพื่อนอยู่ไหน โอ้ย แม่เพื่อนอยู่ไหนไอ้ที่เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงไหนไปหาสิ
ฮัลโหล
ไม่รู้เหรอ เอ้าตรงไหนดี
ไม่หาตรงนี้
โอ้ไม่มีเลยอ่ะเอาทำไงจะหาเจอล่ะ
แม่มาอยู่ตรงนี้เปล่า ไม่เจอหรอก
ว้า อะไรอ่ะอะไรอ่ะทามเมอร์
ช้างอ่ะ
โอ้เจอแล้ว
อยู่ครบแล้ว ถ้าตรงไหนดี
เอาซ่อนอีกเหรอ
ตรงนี้ แม่หยิบเพื่อนอยู่ไหน
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
ไปหาทางนู้นกันดีกว่า
ปะ แม่ของก็ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีแอบตรงไหน
แอบอยู่ไหนอ่ะอู้ตามทามเมอร์ไปดีกว่า ตรงไหนอ่ะ ตรงไหนอ่ะทามเมอร์ ตรงไหนอ่ะ ว้าวมันอยู่นี่เองเจอแล้ว
กับยิบยิบโอเค
ออกมาแล้วทามเมอร์เก่งมาก
ช้างไอ้เพื่อนไม่เล่นได้อยู่นะ
ครับผม
เอาไว้แอบ เฮ้ยตรงไหนที่เราไปหากันปะ ไปหาไอ้เพื่อนกันปะ
ทามเมอร์กำลังจะมาหา elephant นะครับ เจอไหมเอ่ย
ไม่เจอ
ไม่เจอเลยทำไงจะเจอล่ะ อุ้ย เจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว
ตรงไหนแม่น้องไม่เห็นเลย โอ้โห นี่ไง เอาขึ้นมาเลย
เก็บได้แล้ว
ครับ
ก็มาดีกว่า
มาดีกว่า
เอาไปได้ ว้าวไปซื้อตลาดมาครับไปซื้อเว่นไปซื้อเว่นตลาดครับ ไอ้กล่องอะไรอ่ะ
กล่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มาดูสิกล่องอะไรอ่ะ
อะ หามยี่พี่ ช้างนี่นะ
โอ้โห ช้างตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่มาก
ช้างใคร
ล้างมือครับ หางด้วย อ้าว
ทานรูด
ทำดูอีกแก้วสองอันกล่องสองก้อนเลย ทำดูจะไม่เล่น ไม่ได้เล่นเลย ทำดู
เอาถ่านมาใส่เลย
สองก้อน
ทำว่าใส่เป็นไหม
ใส่เป็นครับ
ใส่ยังไงอ่ะ
ใส่ไม่เป็นนะ
แม่น้องใส่ให้มาดูสิ
ไม่ ใส่ไม่ได้เป็น
ครับแม่น้องใส่ให้
ใส่สองก้อนเลยนะ
มันต้องใส่3ก้อน
สองก้อนใช่ไหม
เอามาอีกสิอันนี้แม่น้องใส่ให้
นี่ เอา
ทำเมื่อมา
ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้
ใช่อีกก้อนหนึ่ง
ก้อนสุดท้าย
ปิดได้เอามาปิดเร็ว
ปิดตรงนี้
เอาด้านนี้เข้าก่อน ไม่ใช่ถูกแล้วถูกด้านแล้วแต่อันนี้เข้าก่อน
แต่อันนี้เข้าก่อน
ได้แล้ว
แม่ใส่กล่องก็ได้
ครับ
ใส่กล่องกล่องสุดท้าย ใส่กล่องให้แม่
แม่น้องใส่ช่วย
แม่ใส่ช่วยให้มือไหนมือไปดังมันเหนื่อยจังเลย แม่ไปอาบแม่เอาไปอาบแม่เอาไปแอบนะน้ำไม่มืดนะแม่เอาไปแอบให้มืดนะ แม่เอาไปแอบให้มืดหน่อย
ทามเมอร์พักแล้วเหรอทามเมอร์เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยสิแม่มันก็เหนื่อย
ทามเมอร์ก็เหนื่อยทามเมอร์ตามหา elephant หลายรอบแล้วทามเมอร์เหนื่อยใช่ไหมครับ
โอ้ย แม่เอาไปแอบเร็ว
ไม่แอบแล้วแม่ก็เหนื่อยเหมือนกัน
แม่ไม่เหนื่อย
แม่เหนื่อยแล้ว
แม่ยังไม่เหนื่อยเลย
เอาเหรอ
แม่ยังไม่เหนื่อยแม่แข็งแรง
อ๋อทามเมอร์มันแข็งแรงเหรอ
แม่ไม่แข็งแรงไม่เหนื่อย
เราไปกินน้ำกันปะ
แม่ก็
โอเค
ไปกินน้ำบ้านไปดงกันปะ
ครับผม
น้ำบ้านไปดงไปปะเหนื่อยจังเลยยังแม่เอาดิพี่มันเนี่ย เอาไปกินน้ำกันปะ
ไปกินน้ำบ้านป้านงเหรอ ขออนุญาตป้านงหรือยัง
แม่ไปลงไปไหนอ่ะ
ป้านงไม่อยู่
ไปลงไปแล้วเหรอ
ครับ ขอบคุณครับป้านงด้วย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ดีโด้ใหญ่เหรอ
ด้วยหักไปเลย หัก
ดีโด้ใหญ่กินไม่ได้
กินไม่ได้เหรอ
ใช่มันเป็นของเล่น
นี่ของนี้
มันเป็นกระบอง ทำไมทำเป็นรูปอะไรอ่ะ
ลูกปลาวาน
นอ
ลูกปลาลูกไข่ไก่ ลูกไข่ไก่ ลูกไข่ไก่ อยากกินไก่ใช่ไหม ปู่เอาให้นะเก็บให้ เพื่อนดีเพื่อนเลย หยิบหยิบแล้วครับบ้านเลย พูดเหนื่อยยังเลยอ่ะ เดี๋ยวพักก่อนดีกว่า แม่ไปเอาไปแอบแม่เอาไปแอบ คุณ ดูอยู่ แม่ตำรวจยืนอยู่แม่เอาไปแอบ
ครับผม
ตำรวจเรียกที่ชายอยู่ แม่ว่าทำลูกไปอะไร
ทำเมอร์จะทำรูปอะไรครับ
ทำลูกช้าง
ครับผม
ทำลูกบอลมอเตอร์ไซค์เข้าไม่ได้ มอเตอร์ไซค์เข้าไม่ได้ก็ทำมอเตอร์ไซค์นู้น
เป็นถนนเลยทามเมอร์
เราไป ไม่จะทำบ้านเรา แม่ครับแม่ทำถนนครับ ถนน เอามอเตอร์ไซค์เข้า ไม่ทำหลุม ไม่ทำหลุมครับ ทำมือช้างครับช้างมันจะได้แอบ หาช้างนะ จะเอาแอบ เอาเพื่อนครับเอาแก่ช้างกันมาครับมาครับ มานี่ครับเอาตรงชายไปนี่ครับ โอเค ใช่ เย้ ช้างนี่ขึ้น ไอ้นี่เพื่อน ไอ้นี่เพื่อนสวนสัตว์ หาช้างไปไหนแม่ หาช้างไปไหน หาช้างมันเดินไม่ได้มันติดอยู่
ติดทรายเลย ขาช้างมันติดทรายอ่ะ
ติดทรายอยู่นะ
โอ้โหขาช้างติดทรายอ่ะทามเมอร์ดูสิเมื่อเอาช้างขึ้นเร็ว
เดี๋ยวเอาขึ้นไม่ได้
เอาขึ้นไม่ได้
มันดักกันไป
ดึงแรงๆออกแรงหน่อยออกแรงหน่อยเร็วทามเมอร์แข็งแรงครับ
ไม่ดัก
อึบอึบอึบ ทามเมอร์แข็งแรง ยักษ์เขียวมาแล้วว้า เก่งมากเลยยักษ์เขียวมาแล้ว
เจอกัน
อ้าวทำอะไรให้มันอ่ะ
แม่มันติดขา
ติดอีกแล้ว
มันติดอีกแล้วมาทำอย่างนี้นะ
ทามเมอร์ช่วยมันหน่อยเร็วสงสารมัน
มาดักกันไปไม่ยกสิ
ทามเมอร์เป็นไอรอนแมนเร็ว ไอรอนแมนทำท่ายังไง
ไปยังไม่ได้ ไปเนี่ย ยกขึ้นไม่ได้ แต่ว่ายักษ์เขียว
ยักษ์เขียวยกเร็วอู้ ยักษ์เขียวเก่งมากเลย
ไปมายกสิ ไปมาทำ
ไอรอนแมนไม่ได้เหรอ
อันนี้มันได้อยู่ มันติดขาอีกแล้ว
อันนี้เป็นอะไรดีทีนี้
ไปสาม
เป็นกัปตันไหม
ไม่ทำรวมเอาไม่พาไป
ที่ปิดฐานไปไหนอ่ะ
นี่พาอยู่ไหนอะ
อยู่ในกล่อง
ในกล่อง
ในกล่องช้าง
แม่พาอยู่ไหน
นี่ไงลูกอยู่ตรงนี้ไง ไปปิดให้มันเร็ว
แม่ไป
มันไม่มีน็อตน่ะ
แม่
ทามเมอร์ปิดได้ไหม
เก็บตรงนี้
พี่แม่น้องสอนปิดได้ไหม
ข้าง ที่ไป
ต้องเอาด้านนี้ลงก่อน
แล้ว
ได้ไหมเนี่ยต้องเอาตรงนี้เข้าก่อนไม่ได้ต้องเมื่อต้องเอาขึ้นก่อน
ได้
ต้องเอาตรงนี้ลงก่อนนี่เอาลงอย่างนี้ก่อน นี่ไง โอเค อ้าว
กับใคร
ทีนี้กัปตันจะมาช่วยช้างแล้ว ช้างโดนทรายทับแล้วทามเมอร์กัปตันมาหรือยังครับ
ยังไม่มาเลย
เมื่อไหร่กัปตันจะมาครับ
<laughs> กัปตันเล่นทรายอยู่ครับ
กัปตันช่วย elephant ด้วยครับ
มันติดอยู่ครับ
ช่วยด้วยครับ กัปตันช่วยหน่อยครับ ช่วย elephant ด้วยครับ กัปตันมาหรือยังครับ
ไม่มาครับ
elephant ไม่ไหวแล้วครับ
รออันนี้ก่อน แล้วก็ไปแม่ไปหนึ่ง ไปแม่ทำนี่ก่อน
กัปตันมาหรือยังครับ ยักษ์เขียวมาหรือยังครับ มาแล้ว
เฮ้ยอันนี้กบด้วย ข้าไปก่อนนะครับ